หนังสือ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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพราวเองนะ วันนี้เราจะมารีวิวเซตหนังสือ ซึ่งแต่ก่อนที่เราจะรีวิวหนังสือเดี๋ยวพามีอะไรให้ดูหน่อย สรานนี่คืออะไร นี่คือที่คั่นหนังสือทั้งหมดที่พามี ดูนี่สิ เยอะมาก เยอะ เยอะ เยอะมากดูดิ มี นึกว่ามีแค่นี้เหรอ ดูนี่ Oh my gosh อันนี้เป็นสองอัน ตกใจ คือเราไปที่ร้านเส้นของเรา เราก็ขอว่าขอหน่อยขอที่คั่นหนังสือเยอะๆหน่อยนะคะ เราก็นึกว่าเขาจะให้มาสิบอันอะไรประมาณนี้ แต่ดูให้มาดิ ดูให้มาดิ ดูให้มาดิ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อนนะ ก็อย่างที่บอกกันว่าวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือแล้วก่อนที่จะเขาบอกอะไรหน่อยบ้านพังน้ำท่วมแล้วตอนใกล้จะเข้าบ้านแล้ว เราเลยมาอยู่ชั้นสองกันนะ โอเค เรามาดูเล่มแรกกันเลย อันนี้ลืมบอกว่ามันเป็นชุดลาฟอล่านะ อ่ะ เล่มแรกเป็นลาฟอล่า Special รอยเลือดเจ้าหญิงหิมะกับคำสาปมรณะของพ่อมดรัสเซีย ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท โอเค ตัวละครเนี่ย มันก็จะมีอยู่สี่คนนะคะ รัสปูตินพ่อมดรัสเซีย อันนี้ก็อ่านประวัติเอาเองเลยนะ อยู่ตรงนี้แล้ว ราตรี อันนี้ก็อ่านประวัติเอาเอง โรซารี อันนี้ก็อ่านประวัติเอาเอง อันนี้อเล็กเซ่หนึ่งในห้าราชา โอเค เล่มนี้สนุกมาก เป็นเรื่องที่แฟนตาซีสุดๆเลย อะไร อ่านหนังสืออยู่ อ่านหนังสืออยู่ ถ่ายคลิปอยู่ นะ ข้างบน เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ถึง ขอโทษนะเมื่อกี้มีเสียงรบกวน คือแม่เรียกเขาไปกินข้าวเพราะว่าน้ำท่วม โอเค มาเล่มที่สองกันเลย มาต่อต่อนะ ขอโทษมาก รอแป๊บนึงสิ เล่มที่สองอันนี้เป็น เออ ลาฟอล่า Special เหมือนกันเป็นรหัสลับดาวินชีกับมนุษย์ต่างดาว แห่งเมืองฟลอเรนซ์ ตัวละครก็จะมี จาดา เออชายชุดดำ